สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 9 สิงหาคม 2567 นะครับ แจ้งข่าว ธ.ก.ส.แจกรางวัลโครงการชำระดีมีโชคเป็นโชคใหญ่ระดับประเทศนะครับสำหรับผู้ที่ชำระหนี้ธ.ก.ส.ดีในช่วง 1 ตุลาคม 66 เป็นต้นมาจนถึง 30 มิถุนายน 66 ซึ่งเขาเคยแจกรางวัลไปแล้ว 3 ครั้งนะครับ 3 เดือนแจกครั้ง 3 เดือนแจกครั้ง ก็แจกรางวัลไปแล้ว 3 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 นำเอาคนที่มีสิทธิ์ ตั้งแต่เดือนตุลาคม 66 จนถึง 30 มิถุนายน 67 ใครที่มีสิทธิ์ก็คือคนชำระหนี้นะครับมาจับสลากอีกรอบ ก็รอบนี้แจกรถยนต์โตโยต้ามูลค่า 700,000 บาท10 คัน บัตรกำนัล 100,000 บาท 50 รางวัล รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินมูลค่า 50,000 บาท100 รางวัล อันนี้แจกทั่วประเทศนะครับแล้วก็บัตรกำนัลมูลค่า 5,000 บาท 10,000 บาท 30,000 บาทอีกรวมแล้วหลายพันรางวัลนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับติดต่อธ.ก.ส.สาขาที่ท่านเป็นลูกค้าอยู่นะครับเพื่อขอรับรางวัลโดยนำบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงสำเนาทะเบียนบ้านฉบับจริงไปด้วยแล้วก็ถ่ายเอกสารไปด้วยนะครับติดต่อภายในไม่เกิน 90 วันนับจากวันที่ 5 สิงหาคม 2567 นะครับที่เขาประกาศรายชื่อมาเขาประกาศรายชื่อแล้วเมื่อวันที่ 5 นะครับ เฉพาะ รางวัลรถยนต์โตโยต้าไฮลักซ์รีโว Z Edition นะครับราคา 700,000 บาท 10 คันนี้ เขาจะให้ไปรับที่ ธ.ก.ส.สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องติดต่อธ.ก.ส.สาขาที่ท่าน เป็นลูกค้าอยู่ก่อนนะครับเพื่อทราบรายละเอียด จะมีการหักภาษีเตรียมเงินไปหักภาษีหน้าที่จ่ายด้วยอะไรทำนองนี้นะครับส่วนรางวัลอื่นๆไม่ว่าจะเป็นรางวัลบัตรกำนัล 100,000 บาทรถจักรยานยนต์และบัตรกำนัลมูลค่า 5,000 10,000 แล้วก็ 30,000 อันนี้ติดต่อขอรับที่ธ.ก.ส.สาขาที่ท่านเป็นลูกค้าอยู่เลยนะครับ ยินดีด้วยกับผู้ที่ ชำระหนี้ดีและได้รับโชคในครั้งนี้ครับ ฟังรายชื่อผู้ได้รับรางวัลครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับที่ไม่สามารถจะอ่านรายชื่อให้ฟังได้ครบทุกรางวัลเนื่องจากรางวัลมีจำนวน หลายพันรางวัลนะครับก็จะอ่านให้ฟังเฉพาะรางวัลใหญ่ๆรางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับรางวัลใหญ่ๆรางวัลใหญ่ๆคือรางวัลที่มีมูลค่ามากครับส่วนรางวัลบัตรกำนัลมูลค่า 30,000 บัตรกำนัลมูลค่า 10,000 บัตรกำนัลมูลค่า 5,000 บาททำนองนี้ ให้กดดูรายชื่อที่ลิงก์คอมเมนต์แรกนะครับ ถ้าท่านมีชื่อก็ติดต่อขอรับรางวัลที่ธ.ก.ส.สาขาที่ท่านเป็นลูกค้าภายในไม่เกิน 90 วันนับจาก 5 สิงหาคมนะครับ เมื่อ 30 และ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับมีการจับรางวัล โครงการชำระดีมีโชคครั้งที่ 4 นะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรถยนต์กระบะ Toyota Hilux Revo Z Edition 10 คนดังต่อไปนี้ครับ 1. นายบุญเลิศปะนะเท จังหวัดชัยภูมิครับธ.ก.ส.สาขา หนองบัวใหญ่ครับ นายกำธรญาติคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาสาขาปักธงชัยครับ นางรังรองพัฒนะจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนแดงครับ นายวิเศษ ฟูบิน จังหวัดน่านสาขานาหมื่น นายบุญส่งผลเจริญจังหวัดบุรีรัมย์สาขากระสัง นางทองพูนอุดชาจังหวัดมหาสารคามสาขาศรีพิลา นางใสจันทศิลาจังหวัดศรีสะเกษ สาขายางชุมน้อย นายกองซูนเกตอินจังหวัดอุตรดิตถ์สาขาบ้านโคก นายสกุลพุทธทองจังหวัดอุบลราชธานีสาขาเดชอุดม นายองค์อาจวิเชียรบุตรจังหวัดอุบลราชธานี สาขาวารินชำราบ ให้ ท่านที่มีชื่อที่อ่านไปนี้ครับติดต่อธ.ก.ส.สาขาที่ท่านเป็นลูกค้าอยู่ตามที่อ่านเมื่อกี้นะครับ ต่อไปรางวัลที่2ครับ บัตรกำนัลมูลค่า 100,000 บาท50 รางวัล ก็ประกอบไปด้วย นางรัตดาเชื้อชัย จังหวัดกระบี่ครับสาขาเขาพนม นางสาวอาทิตยาทรัพย์ไพบูลย์ทวี กรุงเทพมหานครสาขานางเลิ้งครับ นางสาวโชติมาเครือวันจังหวัดกาฬสินธุ์สาขากำมะลาไสย นายวิทยารุ่งสว่างจังหวัดกำแพงเพชรสาขาไซงาม นายวัชรพลจันทาศรี จังหวัดขอนแก่นสาขาเมืองพลครับ นาง เพชรินด้วงบุตรดีจังหวัดขอนแก่นสาขาสีชมพู นางคำผ่านปรึกษาจังหวัดขอนแก่นสาขาบ้านไผ่ นางสาวรัชนีสะทองลอยจังหวัดจันทบุรีสาขาสอยดาว นายวิ จักรพงษ์ งามสง่าจังหวัดชลบุรีสาขาแหลมฉบัง นายอุไรสถิตชัยจังหวัดชัยภูมิสาขาบ้านเข้า นายไหลเพียอินจังหวัดชัยภูมิสาขาบ้านเป้า นายวรเพชรสิริชุมพู จังหวัดเชียงรายสาขาเวียงชัย นายสุรเชษฐ์ตันกานนท์จังหวัดเชียงใหม่สาขาเมืองแกน นายสมศักดิ์เนียมชูชื่นจังหวัดตรัง สาขาวังวิเศษ นายอาทรศรีบางจาดจังหวัดนครปฐมสาขาบางเลนนะครับขอไปครับสาขาบางเลนครับ นางละเอียดจินกลางจังหวัดนครราชสีมาสาขาขามสแกแสง นายสมบัติแจกเกาะจังหวัดนครราชสีมาสาขา3สแกสาขาขามสแกแสงครับ นายสมประสงค์ยงสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาสาขาศรีดา นางประทุมขยันนา จังหวัดนครราชสีมาสาขาดอนหวายนางสาววิไลวรรณสังวานทองจังหวัดนครสวรรค์สาขาท่าตะโก นางวณิชาธรรมชัยจังหวัดนครสวรรค์สาขาตากฟ้า นางชูศักดิ์การะวิงจังหวัดนครสวรรค์สาขาหนองตางู นางเจริญไหมน้อยจังหวัดบุรีรัมย์สาขาสตึก นางสมปองจันทึกจังหวัดบุรีรัมย์สาขาสตึก นางธนพรเห็นสม สาขาบุรีรัมย์จังหวัดบ้านกรวด นายประธานปาวีจังหวัดพะเยาสาขาจุน นายเจษดาณน่านจังหวัดพะเยาสาขาปง นายบางออนศรีอินจังหวัดพิจิตรสาขาท่าบัว นายสมพงษ์สุวรรณชาติ สาขาเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์สาขาท่าแดง นายสมหมาย บูรณกิติจังหวัดมหาสารคามสาขากุดรัง นายทองคำ ละภักดีจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามสาขากันทรวิชัย นายสมานสดใส จังหวัดมหาสารคามสาขาสี่แยกพยัคฆ์นะครับ นายสมานสดใสนะครับสาขาสี่แยกพยัคฆ์นะครับสารคามนะครับ นางพิสมัย ภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ดสาขาโพนทองครับนายสุบรรณพลรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ดสาขาอาจสามารถครับ นายทองคูณ พาโคกธม จังหวัดร้อยเอ็ดสาขาปทุมรัฐ นายบุญมี โงนมณีจังหวัดร้อยเอ็ดสาขาบ้านข่า นายสกลพรหมพิลาจังหวัดร้อยเอ็ดสาขาเมืองบัว นางอรุณ บุญเลิศรบครับจังหวัดร้อยเอ็ดสาขาเมืองสวง นายชวลิต เพชรเอี่ยมจังหวัดร้อยเอ็ดสาขาเหล่าหลวง นางสารพีอิสโลจังหวัดสงขลาสาขาสะเดา นางสาวสมศรีศรีนิ่มจังหวัดสงขลาสาขาสงขลา นายสมชายทิมทองจังหวัดสุโขทัยสาขานาทุ่ง นางสาวบุญยิ่งเอกปัชชาจังหวัดสุพรรณบุรีสาขาทุ่งคอก นายสามเภาประจุทรัพย์จังหวัดสุรินทร์สาขาปราสาทนางสาวพรชนก บริสุทธิ์ จังหวัดสุรินทร์สาขาถนนปัทมานนท์นางเสาติ ราวรัมจังหวัดสุรินทร์สาขาปราสาทเมืองใหม่ นางสุกัญญาอุดมศิลป์จังหวัดอำนาจเจริญสาขาลืออำนาจ นางนงนาถเรืองเดชจังหวัดอุดรธานีสาขาเมืองโนนสูง นายวรากรสวงสิริจังหวัดอุดรธานีสาขากุมภวาปี 50 ลำดับที่ 50 นายสมศรีจิตภักดีจังหวัดอุบลราชธานีสาขาเขมราชขอแสดงความยินดีกับทั้ง 50 ท่าน ได้ บัตรกำนัลมูลค่า 100,000 บาท ติดต่อธ.ก.ส.สาขาที่อ่านชื่อเมื่อกี้นี้นะครับ ภายในไม่เกิน 90 วันนับจาก 5 สิงหาคม 2567 นะครับต่อไปเป็นรางวัลที่ 3 ครับรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn USB เวอร์ชัน2023 จำนวน100 รางวัลอันนี้คันละ 50,000 บาทนะครับ มีทั้งสิ้น 100 ท่านฟังรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ นายประทวนอ่ำอ่อนจังหวัดกาญจนบุรีสาขาห้วยกระเจ้า นายอัมพรบุญเสริฐจังหวัดกาฬสินธุ์สาขากำมะลาไสย นายเสถียรงามพัฒน์จังหวัดกาฬสินธุ์สาขากาฬสินธุ์ นายเสมอภูศรีฤทธิ์จังหวัดกำแพงเพชรสาขาไซงามนางจินดาปัตตาชัยโยจังหวัดกำแพงเพชรสาขาไซงาม นางกุลนามวงศาจังหวัดกำแพงเพชรสาขาสลกบาท นายอนันต์ทนน้อย จังหวัดขอนแก่นสาขาหนองเรือ นายสงวนคำชูจังหวัดขอนแก่นสาขาบ้านฝาง นายกิตติศักดิ์ชนะสิทธิ์จังหวัดจันทบุรีสาขาห้วยสะท้อน นายประเสริฐกิจทรัพย์ นายประเสริฐกิจเจริญทรัพย์ดีจังหวัดชลบุรีสาขาเกาะโพ นายเจริญ ตะกิ่มนอกจังหวัดชัยภูมิสาขาบำเหน็จนรงค์ นางสมัย เจตการบุญชูจังหวัดชัยภูมิสาขาพรสวรรค์ นายดาวเรืองแก้วจอมพลจังหวัดชัยภูมิสาขาภักดีชุมพล นายจักรพงศ์สุขประวิทย์จังหวัดชุมพรสาขาปฐมพร นายโยกย้ายวงชัยจังหวัดเชียงรายสาขาเชียงของ นายทองอำนาจสารจังหวัดเชียงรายสาขาเทิง นางแสงจันทร์ ส่างใสจังหวัดเชียงใหม่สาขาพร้าว นายคำมูลเมืองใจจังหวัดเชียงใหม่สาขาชัยปราการ นายศรีวันเถาวัน จังหวัดเชียงใหม่สาขาเชียงดาว นายประชัน เขียววัน จังหวัดเชียงใหม่สาขาฝาง นายพิทยาแต้เตี้ยจังหวัดตรังสาขาสิเกา นายจำรัดผ่อนย่องจังหวัดตรังสาขาหาดเลา นางจันจิราใจน้อยจังหวัดตาก สาขาพระธาตุผาแดง นายอภิสิทธิ์วุ่นอภัยจังหวัดตากสาขาบ้านตาก นายประเสริฐ สานิยมจังหวัดนครปฐม สาขานครชัยศรี นางสาวคำเพียรโนนทาจังหวัดนครพนม สาขานครพนม นางสวัย กึกขุนทศจังหวัดนครราชสีมาสาขาด่านขุนทด นางมาลาบุญทา จังหวัดนครราชสีมาสาขาชุมพวง นางดวงใจแสนศรีจังหวัดนครราชสีมาสาขาปะทาย นายเคนนินทสิงห์ จังหวัดนครราชสีมาสาขาปะทาย ลำดับที่ 31 นายสมเดชหานวิชัยจังหวัดนครราชสีมาสาขาปะทาย นางกัลยาณีบุตรศรีภูมิจังหวัดนครราชสีมาสาขาปะทาย นางสาว สุนทรแป้นสันเทีย นครราชสีมาสาขาคง นางยลพันธ์จัดดอกนครราชสีมาสาขาคง นางประทิน อรุณศรีนครราชสีมาสาขาเสริงสาง นายหมายแหวนเงินนครราชสีมาสาขาเสริงสาง นายสามารถพรม เดิม จังหวัดนครศรีธรรมราชสาขาสิชน นายอมรศรีปัญญานครศรีธรรมราชธ.ก.ส.สาขาท่าศาลา นางสาว ยุพดีขำเกิดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับสาขาดอนแค37 38 39ลำดับที่อ่านมาเมื่อกี้เนี่ยถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับนครศรีธรรมราชนะครับไม่ใช่นครราชสีมานะ40นายสุชินเสือดีจังหวัดนนทบุรีสาขาไซน้อยครับต่อไปครับ นางยุพิน สดีดวงจังหวัดน่านสาขาภูเพียงครับ นาง บุญยวงสุยาวจังหวัดน่านสาขาภูเพียงครับ42ท่านแล้วนะครับ ต่อไปลำดับที่43ครับมีทั้งหมด100รางวัลนะครับ นางพุทธ ขวัญสิริ จังหวัดบึงกาฬสาขา ศรีวิไล นางเกียงกรอาจกล้าจังหวัดบุรีรัมย์สาขาสตึกนายคำพันธ์วรจันทร์จังหวัดบุรีรัมย์สาขาคูเมือง นายชิดสากจอหอจังหวัดบุรีรัมย์สาขาห้วยลาด นางชุติมนปักษาจังหวัดปราจีนบุรีสาขาปราจีนบุรี นางสาวณัฐนิชชาทินพัฒน์นินสิริ จังหวัดพะเยาสาขาดอกคำใต้ นาย พจนะชาญสูงเนินจังหวัดพิจิตรสาขาโพธิ์ทะเล นายสมพรนารายจังหวัดพิษณุโลกสาขาวังทองครับ50ท่านแล้วนะครับ ต่อไป51นะครับ นางสำอางเพ็งเพชรจังหวัดพิษณุโลกสาขาวัดโบสถ์นายจำเนียน หยอยสะจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาสามแยกวิเชียรบุรี นายพนมพรหงใจจังหวัดแพร่สาขาแม่ลาย นางถนอมปุราฐาเนจังหวัดมหาสารคามสาขานาเชือกนางไพรินนาหลู่จังหวัดยโสธรอำเภอคำเขื่อนแก้ว นายบุญตีสุ่มมาศจังหวัดร้อยเอ็ดสาขาธงธานี นายพินิจอัคบาลจังหวัดร้อยเอ็ดสาขาพระลานชัยนางสาวสุรัตดากรสุวรรณมาก จังหวัดร้อยเอ็ดสาขาเมยวดีนางสาวปานทิพย์อุปชิตจังหวัดร้อยเอ็ดสาขาเมืองบัว นายจรัน วาพันสุจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาสะบุตรครับ นางวรรณามิเกลี้ยงจังหวัดราชบุรีสาขาจอมบึง นางสาวมณี กอบแปรจังหวัดลพบุรีสาขาโคกสำโรงนายแก้วเมืองคำน้อยจังหวัดลำปางสาขางาว นายเพิ่มพันธ์ส่งบุญมาจังหวัดลำปางสาขางาว นายเรวัตสุวรรณจักรจังหวัดลำปางสาขาแม่ทะ นายสโรธ ทานตนุกุลจังหวัดลำปางสาขา อาลำพาง นางสาวเพ็ญสุข ศรีอินจังหวัดเลยสาขาวังสะพุง นายแท็กเหมสุทธิจังหวัดเลยสาขาด่านซ้าย นางสาวสุมาลีคำเหลือจังหวัดศรีสะเกษสาขากันทรลักษณ์ นางกาญจนาวงมีแก้วจังหวัดสกลนครสาขาสกลนคร นางจิรภาดวง กุลสาจังหวัดสกลนครสาขาโคกศรีสุพรรณนายจำนานบุญแม่นจังหวัดสงขลาสาขาสะเดานายสมศักดิ์หยีสมันจังหวัดสงขลาสาขาสะเดานางนิดเพชรจรูนจังหวัดสมุทรปราการสาขาสมุทรปราการนายสำราญทัศนสอน จังหวัดสมุทรปราการสาขาบางเสาธงนายอำนาจตอนศาสตร์จังหวัดสระแก้วจังหวัดสระแก้วสาขา ตาพระยาครับ นายสมหมายพรหมสอนจังหวัดสระบุรีสาขาหนองแคนางสาวพวงพันธ์ยิ้มพันธ์จังหวัดสุโขทัย สาขาบ้านด่านลานหอย นายทวัฒจันหอมจังหวัดสุโขทัยสาขาไกลลาง นายกิติ พ้องพงศรีจังหวัดสุโขทัยสาขาแม่สิน นายสมิทพุทธาจังหวัดสุพรรณบุรีสาขาดอนเจดีนางสาวลำไยมะลิลาจังหวัดสุรินทร์สาขาชุมพลบุรีนางพรทิพย์แถลงคำจังหวัดสุรินทร์สาขาชุมพลบุรีนายบุญ เชียงทาจังหวัดสุรินทร์สาขารัตนบุรี นาง ละอองกาลเกตจังหวัดสุรินทร์สาขาสำโรงทาบ นางสุริรัตน์เหมาะหมายจังหวัดสุรินทร์สาขาลำดวนนายสิทธิ์สุขยาจังหวัดสุรินทร์สาขาถนนปัทมานนท์นางพันธิพาจันกล้าจังหวัดสุรินทร์สาขาเมืองใต้ นางพันยุหวากอบแก้วจังหวัดสุรินทร์สาขาปราสาทเมืองใหม่นางสาวลำจวนสร้อยจิตจังหวัดสุรินทร์สาขาหนองตาดนางสาวลำไยคอนหารจังหวัดหนองคายสาขาท่าบ่อนายวรชัยโพธิรัตน์จังหวัดหนองบัวลำพูสาขาหนองบัวลำพูนายเฉลิมพิทักษ์วงศ์จังหวัดอ่างทองสาขาวิเศษชัยชาญนางสาวพิสมัยศรีสมบัติจังหวัดอำนาจเจริญ สาขาเสนางคณิคม นายถาวรภูพานเพชรจังหวัดอุดรธานีสาขาบ้านดุงนางสาวมณีรัตน์จันเสนาจังหวัดอุดรธานีสาขาหนองบัวซอ นายคำผาง ชำนิโลกจังหวัดอุดรธานีอำเภอเพนนางสาวชนทิการกัลยาจังหวัดอุตรดิตถ์สาขาตรอน นายระหารจีนย้าย จังหวัดอุตรดิตถ์สาขาพญาแมน นาง สำริดชำนิ เขต การจังหวัดอุทัยธานีสาขาสว่างอารมณ์ทั้งหมดก็คือ100คนที่ได้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ ราคา 50,000 บาทนะครับ อันนี้โครงการ ชำระดีมีโชคเป็นการจับรางวัลครั้งที่4เป็นรางวัลระดับประเทศนะครับก็อ่านให้ฟังทั้งหมด3รางวัลใหญ่ๆนะครับส่วนรางวัลที่4 5 6ไปกดลิงก์ดูที่ คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ สถานที่ตรวจสอบรายชื่อว่าใครได้รางวัลบ้าง ยังสามารถตรวจสอบได้ที่ธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ